สบายดีสบายดีพี่น้อง Lae banna ไปเห็นคลิปเขา เฮ็ดไก่อบปี๊บ คือว่าเรื่องเป็นตาแซ่บแท้ มื้อนี้ก็สิมาลองอีกบรรยากาศฝนตกจักหน่อยฝนดินเด้อพี่น้องเด้อทางนี้เด้อ สิมาลองเฮ็ดคือเขาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่ ก็สิใส่น้ำ ถ้วยน้อยนี่ก็ใส่น้ำแล้วก็จอกนี่ก็สิใส่น้ำ แล้วก็อยู่บนถ้วยนี่ก็สิมีใบขี้หูดมีข่ามีขิงไคร้เพื่อสิเฮ็ดให้มันหอมๆไก่ก็คือเอือบไปแล้ว เอือบไปหมดคืนหั้นนะพี่น้องเตรียมไว้นี่ เพื่อมันสิได้นุ่ม เครื่องหอมเข้าเนื้อดีดี มามาลองกันพี่น้อง เป็นจั่งใดสิสุกอยู่บ่ นี่ เป็นตาเรื่องอยู่บ่เดะเนาะ ลมอยู่บ่น้อ ไก่อบปี๊บพี่น้องเอ้ยสิได้กินอยู่บ่เดะ สิสุกอยู่บ่น้อ วิดอยู่บ่เดะหม้อหนึ่งนี่บ่มีปี๊บคือเก่าพี่น้องใส่หม้อหนึ่งเอา โอ้ยบ่ทรงวิดดอก โอ้ยบ่วิดพี่น้อง ยุลงอีกก่อน เอ้ แล้วบัดนี้ ไก่นี่พีงามอยู่ โอ้ถ้าสุกนี่สุดยอดเลยนะนี่พี่น้องเอ้ย ไปมาลุ้นนำกันงำไปแล้วพี่น้องวันนี้ บ่วิดคือเก่า บ่วิดปลาจั่งซี้แหล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีปี๊บเลยเดะ คือบ่วิดวะ เออเอาสมุนไพรใส่นี่ก่อน เอาน้ำเอือบเรานี่ใส่ เพื่อมันสิได้หอม อ่ะ มาลุ้นนำกันพี่น้อง งำสิเด้อบัด ลุ้นนำกันพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิสุกบ่บัดนี้ มาลองเบิ่ง เมนูนี้เมนูทดลองเด้อ